ลักกี้ ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอาลูก
แน่ เห่าให้ลงเห่าให้ลงนะ
อย่าเห่านะ เดี๋ยวโดนจนได้ลักกี้ ลักกี้
มองมองมองลักกี้เอ๊ะไปไหนวะ
ลักกี้มอง หง
ส่งไกลไหม
หง
โถเสื้อยังไม่ได้ซักเลย เหรอมัว
ลักกี้ไม่เห่าลูก
ลักกี้ไม่เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัส้ดีสวัสดีมา
ลักกี สวัสดีอ่ะสวัสดี
เอ๊
เป็นเด็กดีป่ะไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเพราะเห่าอ่ะ
แต่เด็กดีไหมเห่านะ
เด็กดื้อเห่าเด็กดีไม่เห่า หงหน้าตาง่วงๆแฮะ
หงกินข้าวย่างหง
ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยหง
เอาหงนี่มีขนมปังให้หงด้วยนะ
มีแซนด์วิช
อ่ะมีแซนด์วิชให้หงด้วย
กับข้าวใหม่หมูแดงนะวันนี้ <coughs> งับหนึ่งแล้วลักกี้ งับไปหนึ่งแล้วตอนนี้
นี่เอาไข่ต้มไป
เอาไข่ต้มไปด้วย
ไข่ต้มไข่ต้ม
เนื้อไก่ด้วย
เนื้อไก่
สองอันเลยนะ
ลักกี้กินเยอะกว่าหง อ่ะหงอ่ะหงลูก
หงหง ลักกี้เคี้ยวมากเคี้ยวดังมากเลย ถ้าใส่ในไม้นี่บอกเลยดังกว่านี้อีกอ่ะ
ไป
เก็บไปให้ทองพูนมากนะพี่ขอบคุณครับ